ที่นี่มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่มาก
นะเจริญพรถูกต้องเรื่องของการที่เราสร้างหลวงปู่ทวด
ครับ
ก็มีเรื่องเล่ามาสมัยก่อน ที่วัดนี้จะเป็นบึง หน้าน้ำท่วมน้ำท่วมไปหมดใช้เรืออย่างเดียว แล้วด้านหน้านี้ก็จะมีพระ มาขอพัก นิมนต์ท่านไปที่กุฏิท่านก็ไม่ไป มาบอกขอว่าขออนุญาตขอนอนพักหน่อยนะ ท่านก็พายเรือมาหน้าโบสถ์แล้วก็เอาน้ำเอาท่ามาให้ท่านเป็นหลวงตาแก่ๆที่พายเรือมา
ครับ
พอสุดท้าย ยามเช้า ท่านไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้ทุกคนก็ไม่เห็นท่าน แล้วก็อยู่มาอีกประมาณสักเดือนสองเดือน
ครับ
ก็มีญาติโยมบอกว่าสร้างปู่ทวดสิองค์ใหญ่ ผมบอกไม่เอาเราจะเอาเงินที่ไหนจะเอาทุนที่ไหน โยมนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวมันมาเอง แล้วพระก็มาพระเพื่อนกันมาบอกว่าสร้างพระสิ ผมใจจริงตอนแรกอยากสร้างหลวงพ่อโสธร
ครับ
องค์ใหญ่พระนั้นก็บอกว่า สร้างพ่อโสธรไม่ได้หรอกใกล้ๆแค่นี้จะไปเขาไปไหว้ที่นู่นหมดที่นี่มีใครมาไหว้หรอกอาฉันก็ถามว่าสร้างใครล่ะก็สร้างกูสิสร้างกูสิ สร้างใครล่ะสร้างเธอแต่ใครจะมาไหว้เธอนะก็เลยบอกมาได้อีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์
ครับ
เขาก็พูดอย่างนั้นอีก เขาบอกว่าก็สร้างปู่ทวดสิ สร้างหลวงปู่ทวด